35 นาทีนะคะต้อนรับกลับเข้าสู่ห้องข่าวเล่าเรื่องเช้าค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะสองพรรคการเมืองใหญ่นะคะไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยหรือพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะคะแต่ล่าสุดเนี่ยค่ะได้มีการเผยแพร่คลิปของอดีตนายกทักษิณซึ่งก็ได้มีการพูดถึงร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เช่นเดียวกันนะคะไม่ได้เห็นด้วยกับในหลายมาตราแล้วก็บอกเลยนะคะว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ถือว่าเป็นร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่เลวร้ายที่สุดแล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลชุดนี้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูคือหลายคนนะคะหลังจากที่สื่อได้มีการจับตาประเด็นการเคลื่อนไหวของอดีตนายกทักษิณเนี่ยนะคะก็พยายามเข้าไปฟังคลิปวิดีโอ สื่อกระแสหลักเนี่ยก็เอามาลงเยอะพอสมควร อย่างในมติชนก็ไปลง ดิฉันก็พยายามฟังเหมือนกันนะคะว่าสิ่งที่พันตำรวจโททักษิณพูดเนี่ยพูดเรื่องอะไร ต้นคลิปวิดีโอเนี่ยฟังแทบจะไม่รู้เรื่องเลยนะคะ คือฟังไปเสียงของคนที่บันทึกคลิปเนี่ยดังกว่า แต่มาท้ายๆเนี่ยจะรู้เรื่องหน่อย ทีนี้เนี่ยเราเอาเป็นว่าที่เรานำเสนอนี่เป็นการจับประเด็นก็แล้วกันนะคะว่าเท่าที่ฟังกันออกเนี่ยนะคะจากสื่อหลายสำนักได้มีการพูดของพันตำรวจโททักษิณอะไรบ้าง เพื่อที่จะย้อนให้ฟังจริงๆเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมา2วันละแล้วก็จะได้ดูท่าทีคนของคสช.ด้วยว่าคิดอย่างไรกับเรื่องนี้นะคะ โดยมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอคลิปนี้ค่ะที่พันตำรวจโททักษิณนะคะได้ไปพูดที่ประเทศฟินแลนด์เมื่อวันที่ 14 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยในรายงานเนี่ยนะคะบอกว่าพันตำรวจโททักษิณได้พูดว่าถ้าถามว่าวันนี้บ้านเมืองเราเป็นอย่างไรถือว่าสถานการณ์เลวร้ายที่สุดนับตั้งแต่มีประเทศไทยทั้งที่ความจริงบ้านเมืองพัฒนาไปมาก แต่10 กว่าปีที่ผ่านมาถือว่าถอยหลังขณะเดียวกันอาจเห็นว่าบ้านเมืองมีความปรองดองแต่ความจริงแล้วไม่ใช่ส่วนเรื่องเศรษฐกิจนั้นวันนี้รู้กันอยู่แล้วว่ามีผู้มีอำนาจไม่ได้สนใจใดๆสนใจแต่เรื่องเล็กๆประชาชนไม่ได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงโดยเฉพาะคนที่มีอาชีพด้านเกษตรกรรมผู้ใช้แรงงานค่อนข้างที่จะถูกละเลยเศรษฐกิจในขณะนี้มีความน่าเป็นห่วงความเชื่อมั่นและความเชื่อถือในประเทศไทยเสียหายมากเพราะว่าผู้มีอำนาจเอาประเทศไปเล่นอะไรไม่รู้และกำลังที่จะนำประเทศกลับสู่อดีตพันตำรวจโททักษิณยังได้ระบุถึงเรื่องของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ด้วยนะคะว่าหากรัฐธรรมนูญฉบับนี้มีผลบังคับใช้ถือว่าเลวร้ายที่สุดเพราะเป็นรัฐธรรมนูญที่คนไทยส่วนใหญ่ไม่ยอมรับจึงอยากบอกให้ประชาชนผู้รักประชาธิปไตยทั้งหลายยึดมั่นในหลักการอะไรที่ไม่เข้าตามหลักการก็ไม่เอา ตนเชื่อว่าไม่มีใครฝืนประชาชนได้ดังนั้นถ้าทุกคนเข้มแข็งเชื่อว่าจะช่วยให้ประเทศไทยกลับมาเป็นประชาธิปไตยได้เช่นเดิมสำหรับ การจะถอดยศตนนั้นตนไม่ได้ว่าอะไรจะถอดยศถอดกางเกงนะคะคือถ้าฟังเสียงชัดๆเนี่ยก็เชิญตามสบายพันตำรวจโททักษิณว่าอย่างนั้นตามคลิปนะคะคือต้องยอมรับมาค่ะว่า คือเสียงพันตำรวจโททักษิณเนี่ยหัวม้วนถ้าว่าเป็นเทปนะคะไม่ค่อยได้ยินจริงๆแต่ตอนท้ายเนี่ยว่าด้วยเรื่องรัฐธรรมนูญตั้งใจฟังจริงๆก็จะรับฟังได้เหมือนเนื้อหาที่เราได้มีการสรุปให้คุณผู้ชมได้ฟังนะคะซึ่งสิ่งที่เป็นประเด็นแล้วก็นำมาต่อยอดมากที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญที่พันตำรวจโททักษิณได้บอกว่าถือว่าเป็นฉบับที่เลวร้ายมากที่สุดถ้าบังคับใช้นะคะแล้วก็มีประโยคนึงที่บอกอยากบอกให้ประชาชนผู้รักประชาธิปไตยทั้งหลายยึดมั่นในหลักการอะไรที่ไม่เข้าตามหลักการก็ไม่เอา
ค่ะ
ประเด็นคำพูดนี้ล่ะค่ะที่กลายเป็นถ้อยคำที่หลายคนมองว่าถือเป็นการปลุก คนเสื้อแดงหรือผู้รักประชาธิปไตยขึ้นมาลุกฮือหรือต่อต้านหรือไม่มีการแปลเจตนารมณ์ในคำพูดกันไปแบบนั้นนะคะซึ่งจริงๆแล้วในมุมของดิฉันเองเนี่ยนะคะในมุมส่วนตัวเนี่ยก็มองว่าไอ้คำว่า
อืม
ให้ยึดมั่นในหลักการอะไรที่ไม่เข้าตามหลักการก็ไม่เอาคำว่าไม่เอาของประชาชนอาจจะหมายถึงการไปโหวตในวันทำประชามติว่าไม่รับร่างรัฐธรรมนูญก็เป็นได้
ใช
แต่ไม่ได้หมายถึงการอาจจะมีม็อบออกมาหรืออาจจะมีอะไรที่ออกมาต่อต้านรัฐบาลนี้
่ เพราะว่าก่อนหน้านี้ดิฉันจำได้ดิฉันเป็นคนอ่านข่าวนี้เองประธานนปชคุณจตุพรก็พูดในทำนองนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการปลุกระดมม็อบออกมานะคะก็เป็นการออกมาบอกว่าถ้ารัฐธรรมนูญนี้หน้าตามันไม่สลัดสลวยจริงๆเนี่ยเราก็ไปโหวตประชามติให้ไม่ผ่านซะ
ค่ะ
มันก็จบไปมันไม่ได้เป็นการปลุกระดมให้ม็อบออกมาแต่อย่างใด
ค่ะซึ่งก็มีสปช.ท่านหนึ่งนะคะออกมาบอกว่าแม้ดูแบบนี้เนี่ยมีคนออกมาพูด เผาหัวนำแบบนี้เชื่อว่าประชาชนก็คงจะมีการคว่ำร่างรัฐธรรมนูญนั่นก็คือนายสมบัติธำรงธัญวงศ์ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ดูรายละเอียดนี่คือการย้อนให้ดูนะคะว่าคลิปที่ถูกปล่อยออกมาตั้งแต่วันที่ 14 ที่พันตำรวจโททักษิณเดินทางไปยุโรปก็คือไปที่ฟินแลนด์เนี่ยได้พูดเนื้อหาอะไรบ้างแล้วก็มีใครออกมาตอบโต้บ้างเราไปเริ่มกันที่ทางด้านของครม.หน่อยไหมคะคุณชุติมา
ค่ะ
ว่าทางด้านครม.ว่ายังไงบ้าง
คุณสุวพันธ์ตันยุวัฒนะเนี่ยนะคะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะก็ออกมาพูดเลยนะคะหลังจากที่คลิปได้มีการออกมาเผยแพร่ตั้งแต่
ค่ะ
ค่ำคืนวันที่ 14 ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่พันตำรวจโททักษิณนะคะกล่าวโจมตีในการทำงานของรัฐบาลแล้วก็อัดร่างรัฐธรรมนูญใหม่เป็นฉบับที่เลวร้ายที่สุดพาประเทศนั้นถอยหลังเนี่ยนะคะที่ประเทศฟินแลนด์ซึ่งคุณสุวพันธ์นะคะก็ได้บอกค่ะว่าพันตำรวจโททักษิณโจมตีทุกเรื่องที่รัฐบาลทำแต่ประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินที่ดีที่สุดเพราะสิ่งที่รัฐบาลทำตลอด1ปีที่ผ่านมามีรูปธรรมอยู่ในรายงานผลการดำเนินงานของรัฐบาลจากทุกกระทรวงมีผลผลิตและผลสัมฤทธิ์ในพื้นที่ที่สำคัญไม่เคยมองข้ามหรือว่าละเลยความเดือดร้อนของประชาชนมีรูปธรรมที่เห็นได้จากบันทึกสั่งการของพลเอกประยุทธ์ในการประชุมครม.ทุกสัปดาห์แล้วก็มีการติดตามความคืบหน้ามาโดยตลอด คุณสุวพันธ์ได้กล่าวด้วยนะคะว่าส่วนเรื่องรัฐธรรมนูญที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์นั้นในที่สุดประชาชนเป็นผู้ตัดสินเช่นเดียวกันในการลงประชามติ ปัจจุบันคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญก็มีคำอธิบายในทุกมาตราที่คิดที่ปรับแก้ตามความเห็นแล้วก็ข้อเสนอแนะของฝ่ายต่างๆจากนี้ไปประชาชนจะได้รับรู้เหตุผลของมาตราต่างๆในร่างรัฐธรรมนูญความจำเป็นที่พอเหมาะพอดีของสาระที่บัญญัติไว้กับสถานการณ์บ้านเมืองแล้วก็ทำให้เกิดผลสัมฤทธิ์ของการปฏิรูปประเทศในเวลานี้และในอนาคตข้างหน้าบ้านเมืองก็ต้องการการขับเคลื่อนต่อไปต้องทำให้ประเทศชาติและประชาชนออกจากลมและกับดักที่ติดมานานทั้งด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมคุณธรรมจริยธรรมขอให้คนไทยติดตามทำความเข้าใจเพราะว่าเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญที่จะทำให้ประเทศไทยเป็นอย่างไรในอนาคตนะคะโดยรวมแล้วก็ออกมาฉะเหมือนกันนะคะสำหรับอดีตนายกพันตำรวจโททักษิณนะคะที่มีคลิปออกมาที่ประเทศฟินแลนด์นะคะว่าก็โจมตีรัฐบาลในทุกๆเรื่องสิ่งที่รัฐบาลทำก็ยืนยันนะคะว่ารัฐบาลเนี่ยไม่เคยปล่อยปละละเลยในความเดือดร้อนของประชาชนเลยนะคะก็เชื่อว่าสุดท้ายแล้วนะคะประชาชนก็จะเป็นคนตัดสินเองในการทำประชามติ
ประเด็นคำพูดของคุณสุวพันธ์นี่แหละค่ะในโลกโซเชียลนี่ก็โอ้โห บอกแล้วเมื่อไหร่จะให้ประชาชนตัดสิน
อืม
ผมรออยู่ว่าจะตัดสินยังไงแล้วพวกท่านจะได้รู้ว่าพวกเราต้องการอะไร <laughs> คือลักษณะเหมือนท้าทายคุณไม่ต้องวิจารณ์หรอกคนที่พูดได้ดีที่สุดเนี่ยคือประชาชนคนที่จะตัดสินคือประชาชนประชาชนรออยู่นะคะแล้วเขาก็มีความหวังจากคำพูดของคุณสุวพันธ์รัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะว่าเมื่อไหร่จะให้พวกเขาตัดสินกันสักทีคือนับวันถอยหลังรอค่ะ
ค่ะ แต่นับไปนับมานี่อีกนานเหมือนกันนะคะกว่าจะไปถึงการทำประชามติต้องมาลุ้นอีกระลอกหนึ่งก่อนคือระลอกแรกเนี่ย7 กันยายนว่ามันจะผ่านหรือไม่ผ่านคือถ้าผ่านเนี่ยค่ะถึงจะได้ทำประชามติสาวเสียงของประชาชนแต่ถ้าไม่ผ่านเนี่ยสิคะมันก็ต้องมาเริ่มกระบวนการกันใหม่อะไรกันใหม่แล้วเมื่อไหร่มันจะถึงการตัดสินใจของประชาชนเสียทีอันนี้มันก็น่าคิดเหมือนกัน
เนี่ยนะคะอย่างที่บอกไปว่าจริงๆประชาชนรอตัดสินกันนานแล้วนะคะแล้วก็ยังไม่รู้จะมาถึงมือหรือไม่และจริงๆเนี่ยประชาชนรอจะใช้อำนาจของประชาชน นานมากค่ะแล้วก็ขอให้อย่างนี้ดีแล้วนะคะศรัทธาแล้วก็เชื่อในประชาชนเพราะฉะนั้นไม่ต้องพยายามออกแบบอะไรมาตีกรอบการใช้อำนาจของประชาชนอันนี้จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดทีนี้เรามาฟังทัศนะอีกหนึ่งคนนะคะนายไพบูลย์นิติตะวันค่ะกรณีนี้นะคะที่อดีตนายกทักษิณเนี่ยมีการเผยแพร่กันออกมานะว่ามีการวิพากษ์วิจารณ์รัฐธรรมนูญ นายไพบูลย์นิติตะวันค่ะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะก็บอกว่ากรณีที่มีการเผยแพร่คลิปพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีผ่านเว็บไซต์ YouTube เนี่ยที่ระบุว่าร่างรัฐธรรมนูญไม่เป็นประชาธิปไตยและเลวร้ายที่สุดนั้นเนี่ย ถือเป็นสิทธิส่วนตัวที่พันตำรวจโททักษิณนั้นจะออกมาแสดงความคิดเห็นหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์ได้แต่กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญได้ร่างเนื้อหาส่วนใหญ่จากความเห็นประชาชนทั่วประเทศ รวมถึง มีผลสำรวจ มีการเรียกร้องจากประชาชนและภาคส่วนต่างๆซึ่งต้องรอดูผลการลงมติโหวตรับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญของสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.ว่าจะรับหรือไม่รับนายไพบูลย์บอกต่อนะบอกว่า ก็ยังได้ชื่นชมแถลงการของพรรคเพื่อไทย ที่มีความเห็นต่อร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้และมีข้อเสนอแนะซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์และเป็นสิ่งที่ถูกต้องในระบอบประชาธิปไตย บอกว่าร่างรัฐธรรมนูญนี้เนี่ย ก็มาจากความเห็นประชาชนทั่วประเทศ ทั่วประเทศแล้วนะคะมีการสำรวจมีการเรียกร้องจากประชาชน หลายๆอย่างที่เห็นปรากฏออกมาก็จะรู้ว่าประชาชนส่วนไหนเรียกร้องกันบ้างตามนั้นนะคะเดี๋ยวสุดท้ายปลายทางก็ถ้าหลุดมาถึงมือประชาชนนะคะก็วัดกันที่ประชามติ นะคะ
คือดิฉันดูท่วงทำนองของนายไพบูลย์นิติตะวันดูเหมือนอารมณ์ดีนะ
ไม่ปรี๊ดอะไรมากใช่ไหมคะ
ใช่มันคือไม่ปกติแล้วจะมีท่าทีที่สวนกลับ ถ้าเป็นอะไรที่เป็นพันตำรวจโททักษิณเนี่ยนะคะแต่นี่ออกมาลักษณะเหมือนอารมณ์ดีสบายใจอะไรบางเรื่องแล้วล่ะก็เลยก็เป็นปกติอ่ะถ้ารัฐธรรมนูญที่ถูกใจพันตำรวจโททักษิณก็คงหนีไม่พ้นปี
อืม ค่ะ อืม
40 เพราะเขาได้ประโยชน์อันนั้นมากที่สุด
ใช่ ค่ะ
ทีนี้ดิฉันก็ตั้งคำถามกลับเหมือนกันนะคะว่าไอ้แล้วรัฐธรรมนูญที่กำลังร่างกันอยู่แล้วบอกให้ทำใจเธอในโลกนี้มันไม่มีอะไรดีหมดมีดีบ้างไม่ดีบ้างก็ช่างเขาเนี่ยนะคะ
อืม
เออ
ใครได้ประโยชน์
ค่ะ
อ่ะใครได้ประโยชน์ ถ้าปี 40 ถูกตั้งฉายาว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน
ค่ะ
แล้วก็หลายคนที่ชอบความเป็นประชาธิปไตยก็มองว่านี่คือฉบับที่ดีที่สุด
อืม
นั่นหมายความว่าประชาชนได้ประโยชน์ใช่หรือไม่แล้วฉบับที่กำลังดันกันอยู่ทุกวันนี้ค่ะ ดันให้ผ่านโดยเฉพาะในมุมของนายไพบูลย์เองก็ดูเหมือนอยากให้ผ่านนะ
อยากให้ผ่าน
อ่ะแล้วใครได้ประโยชน์จากรัฐธรรมนูญฉบับนี้โดยการพยายามกดแล้วก็ปิดปากประชาชนที่เห็นต่างแล้วก็บอกอย่าออกมาวิจารณ์อย่าออกมาแบบนั้นแบบนี้ซึ่งก็อยากรู้นะถ้ามองว่า 40 ทักษิณได้ประโยชน์ประชาชนเองก็ได้ประโยชน์แล้วฉบับเนี้ยกำลังทำเนี่ยใครได้ประโยชน์
ใครได้ประโยชน์
แต่ในมุมมองนายไพบูลย์เนี่ยมองว่า 40 เนี่ยเป็นประโยชน์กับคุณทักษิณเนี่ยนะ
ก็นั่นน่ะ
ผมไม่แปลกใจที่คุณทักษิณจะมองว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เลวร้ายที่สุดในสายตาของเขา และเขาไม่อยากให้รัฐธรรมนูญออกมาแบบนี้ สิ่งที่คุณทักษิณอยากได้คือรัฐธรรมนูญปี 2540 เพราะเป็นฉบับที่เขาได้ประโยชน์ แต่เมื่อรัฐธรรมนูญปี 2540 มีปัญหาต่างๆ มาก จึงเป็นที่มาของร่างรัฐธรรมนูญปี 2550 แต่เมื่อแก้แล้วก็ยังไม่สุด จึงจำเป็นต้องมีการร่างรัฐธรรมนูญปี 2558 ผมจึงไม่แปลกใจที่คุณทักษิณจะไม่เห็นด้วยกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับปฏิรูปอยู่แล้ว 50 เนี่ยยังไม่สุด
อืม
เลยต้องมี 58
ก็สุดเลยค่ะ
เอาให้มัน
สุด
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 จริง
สุดจริงๆนะคะ
จริงๆ ตามนั้นเลย
ๆภาษาวัยรุ่นก็เรียกอีกสุดหนึ่งนะ
สุดติ่งนะ
สุดๆกันไปเลย
อ่ะ
ค่ะ
ทีนี้มาดูทางด้านของคนในครม.อย่างทางพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายากันบ้างนะคะหลังจากเป็นบุคคลที่มานั่งหัวโต๊ะแล้วก็เคาะประเด็นเรื่องของการถอดยศก็เลยมาแสดงความคิดเห็นกับกรณีคลิปที่มีการเผยแพร่ของทางอดีตนายกทักษิณนะคะโดยพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาเนี่ยค่ะ มองว่า ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของการถอดยศก่อนนะคะบอกตนไม่ตอบเรื่องถอดยศเพราะว่าได้ทำตามขั้นตอนไปหมดแล้วส่วนการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยมีใครเกี่ยวข้องบ้างนั้นต้องไปถามพลเอกประยุทธ์ไปถามอาจารย์วิษณุไปถามอาจารย์บวรศักดิ์ร่างรัฐธรรมนูญนะคะ ซึ่งจะตอบได้ถึงเหตุผลในเบื้องลึกในการร่างรัฐธรรมนูญ ประชาชนส่วนใหญ่เชื่อว่าปัญหาก่อนที่จะมีการรัฐประหาร 22 พฤษภาคม 57 เนี่ยเป็นบทเรียนสำคัญไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นอีกแล้วดังนั้นตนไม่ค่อยกังวลและมั่นใจว่าประชาชนเนี่ยเข้าใจ และต้องเข้าใจถึงเจตนารมณ์ของคสช.ว่าเข้ามาแก้ไขปัญหาประเทศ ที่อดีตนายกทักษิณออกมาพูดนั้นไม่รู้ว่าพูดเป็นตัวแทนคนทั้งประเทศหรือเปล่า ควรถามคนส่วนใหญ่ต้องการให้บ้านเมืองได้รับการแก้ไขตามที่คสช.ประกาศรถแมพเป็นสัญญาประชาคมไปแล้วซึ่งที่ผ่านมาคนส่วนใหญ่ต้องการรัฐบาลและคสช.ก็ทำตามนั้น พวกตนเนี่ยไม่ได้มาเสพอำนาจ ทุกคนตั้งต้นมาแก้ปัญหาบ้านเมืองถ้าคนบ้านเมืองนี้ไม่ต้องการให้แก้ไขก็พร้อมจะไปเพราะว่าถ้าคสช.เนี่ยไม่ได้อำนาจมาก็แก้ปัญหาไม่ได้ แต่ยืนยันว่าไม่ได้ทำเพื่อเสพอำนาจต่อไป ที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์ทุ่มเทในการบริหารประเทศสนใจทุกปัญหาที่เกิดขึ้น ถ้าคนในประเทศไม่รู้ด้วยตัวเองว่าปัญหาต่างๆที่ซุกใต้พรมหมักหมมมานานและไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นแต่หากรู้ปัญหาทุกอย่างแต่ยังเข้าใจหรือพึงพอใจแบบนั้นชอบแบบนั้นคสช.ต้องพิจารณาตัวเอง
อืม
อารมณ์ประมาณว่า คือเรื่องของยศไม่ตอบจบไปแล้ว ส่วนเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยใครเกี่ยวข้องบ้างล่ะก็ไปถามคนเหล่านั้นสิ ไปถามพลเอกประยุทธ์ไปถามอาจารย์วิษณุไปถามอาจารย์บวรศักดิ์ถึงเบื้องลึกเบื้องหลังของร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ค่ะ
แต่เน้นไปที่ประชาชน อารมณ์ประมาณว่าประชาชนส่วนใหญ่เนี่ย ก็เห็นกันอยู่แล้วว่าปัญหาก่อนรัฐประหารเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้น
ปัญหาก่อนรัฐประหารน่ะคุณกุลธิดาดิฉันอ่านข่าวนี้ดิฉันก็นั่งคิดนะว่าก่อน 22 พฤษภามันมีปัญหาอะไรที่ประชาชนไม่อยากให้เกิดอีกแล้วย้อนกลับไปก็มีการชุมนุมของ กลุ่มกปปส.
ค่ะ
ที่ควบเวลายาวตั้งแต่ปี 56 มาจนถึงปี 57 ถามว่าการชุมนุมของนปช.ที่ถนนอักษะก็เกิดขึ้นในระยะเวลาที่สั้นมากนะคะ
ไม่ถึง 2 อาทิตย์นะคะ
ใช่ค่ะแป๊บเดียวเองแล้วก็นำสู่การรัฐประหารเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่พลเอกไพบูลย์พูดเนี่ยดิฉันคิดตามเยอะนะ
ค่ะ
ว่าไอ้ปัญหาในก่อน 22 พฤษภาเป็นบทเรียนสำคัญที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นอีก แต่ท่านบอกว่าต้องเข้าใจถึงเจตนารมณ์ของคสช.ว่าเข้ามาแก้ปัญหาให้กับประเทศประชาชนไม่เข้าใจอะค่ะคือถ้าปัญหาที่เกิดขึ้นคือการชุมนุมอันยาวนานที่สุดเนี่ยนะคะของกปปส.คสช.เข้ามาแก้ปัญหาประเทศแต่กลับเลือกคนที่ขึ้นเวทีกปปส.เยอะมากเลยเข้ามาเป็นสมาชิกในแม่น้ำห้าสาย นายไพบูลย์นิติตะวันนายสมบัติธำรงธัญวงศ์
บวรศักดิ์อุวรรณโน
ทั้งนั้นนะคะล้วนแล้วแต่มานั่งในตำแหน่งเก้าอี้สำคัญในคสช.ทีนี้เนี่ยถามว่าประชาชนอีกส่วนหนึ่งที่ว่าเนี่ยนะคะเขาจะเข้าใจได้จริงหรือเปล่าว่าคสช.เข้ามาแก้ปัญหาจริงบางทีเนี่ยบางคนนะคะบางคนเข้าใจว่ามารับไม้ต่อสารงานกันด้วยซ้ำไปหรือไม่
อืม
เพราะว่าในวันที่นายสุเทพแล้วก็นายเอกนัฏไปยื่นหนังสือต่อรักษาการรองประธานวุฒิสภา ถึงขั้นเข่าทรุดเลยนะคะแล้วออกมาพูดคำพูดหนึ่งที่ผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าไม่ได้อะไรเลย
อืม
แล้วก็ดูเหมือนคนหมดหนทางด้วยซ้ำไป
ค่ะ
นั่นคือการจบเกมของม็อบกปปส.
อืม
แต่ท้ายที่สุดเนี่ยค่ะพอมีการชุมนุมของนปช.พยายามหลีกมากนะคะไม่ให้เป็นพื้นที่ที่ชนกันแบบมันจะมีการเกิดเหตุอะไรขึ้นแบบได้ง่ายเนี่ยก็ไปชุมนุมกันที่พื้นที่ถนนอักษะ แล้วก็ไม่ได้มีท่าทีว่าจะไปใกล้กันได้เลยนะคะ
อืม
แล้วก็บอกว่า ไอเหตุการณ์ก่อน 22 พฤษภาเนี่ยเชื่อว่าประชาชนไม่อยากให้เกิดดิฉันมองว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มผู้ชุมนุมมากกว่าที่จะเป็นนปช.ส่วนประชาชนเข้าใจคสช.ไหมที่เข้ามาดิฉันว่าไม่
อืม
100% นะคะ
อืม
ว่าเข้ามาเพื่อแก้ปัญหาจริงหรือเปล่านะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้รัฐบาลก็เคยร้องขอไปยังฝ่ายความมั่นคงว่าให้เข้ามาช่วยหน่อย
อืม
จนท้ายที่สุดแล้วก็บอกไม่สะดวกใจแล้วก็ไม่ได้ทำกันเนี่ยนะคะและอีกเรื่องหนึ่งที่สังเกตดูตั้งแต่คุณสุวพันธ์รัฐมนตรีประจำสำนักนายกก็พูดประเด็นบอกให้ประชาชนเป็นคนตัดสินใจ
อืม
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบริหารงานหรือเรื่องรัฐธรรมนูญนี่มาพลเอกไพบูลย์ก็พูดนะบอกผมต้องให้คนส่วนใหญ่ตัดสินใจเองว่าคสช.เนี่ยทำงานต่อไปหรือไม่ว่าด้วยเรื่องโหมดการเลือกตั้งหมดเลยนะทั้งสองคนคนในครม.เนี่ยคือเท่าที่ดูทิศทางการแสดงความเห็นของสองคน
อืม อืม แล้วพยายามจะบอกว่าไม่ได้มาแล้วก็ไม่ได้ทำเพื่อจะเสพอำนาจต่อนะ อารมณ์แบบให้ประชาชนได้เห็นว่าเนี่ยเราเข้ามาแก้ไขปัญหานะปัญหาที่ผ่านมามันเป็นยังไงก็เห็นกันอยู่ประชาชนก็เห็นกันแล้วก็เนี่ยมันซุกเอาไว้ใต้พรมมันหมักหมมกันมานานเพราะฉะนั้นเราต้องการที่จะอยู่ต่อเนี่ยเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาอย่าไปมองว่ามาเสพอำนาจหรือจะมาต่อท่ออำนาจอารมณ์ประมาณนั้น
นี่แต่มีคำพูดหนึ่งของพลเอกไพบูลย์นะถ้าวันหนึ่งประชาชนไม่เห็นด้วยผมลาออกถ้าคนส่วนใหญ่ไม่เอาเนี่ยผมไม่ดันทุลังผมน้อมรับตรงนี้
อืม เออ อืม ใช่
เนี่ยคือ มีความเป็น
มีสปิริต
อืม
เหมือนคล้าย
นักเลงเบาๆอ่ะแบบไม่เอาก็ว่ากันไม่เอา
อ๋อ
แต่ถ้าประชาชนไม่เอาน่าจะเป็นในการทำประชามติไหม
ผมออก ดิฉันไม่แน่ใจว่าในรูปแบบกว่ามันจะไปถึงขนาดนั้นน่ะคุณชุติมามันคงอีกทอดยาวอยู่เหมือนกันนะคะ
สิ่งที่คุณไพบูลย์สะท้อนเหมือนประหนึ่งว่าทุกอย่างอะค่ะการทำงานการยอมรับทุกอย่างเหมือนว่าทำขนาดนี้แล้วเนี่ยถ้าประชาชนไม่เอายังไม่เอาอยู่เนี่ยยังเห็นว่าไม่ดีเนี่ย
อืม
ไปก็ได้
อ่า
ท รงๆเนี่ยคือไม่ฝืนที่จะอยู่แต่อันนี้ก็เป็นมุมมองคุณไพบูลย์คนเดียวนะคะ
ใช่
ถ้าคนอื่นไม่ได้เห็นด้วยเนี่ยถ้ามีการไปจริงก็อาจจะเป็นคุณไพบูลย์ไปคนเดียว
แต่คือประเด็นน่ะคุณนิชนันไอ้กรณีที่ประชาชนบอกว่าไม่เอาอ่ะจะดูจากตรงไหนที่ว่าประชาชน
ค่ะ
นั่นแหละ
ไม่เอา คนดูจากการทำประชามติเลยไหมสมมุติประชามติรอบแรกประชาชนเกิดไม่รับเนี่ยนะคะ
อืม
นั่นหมายความว่าเขาไม่ยอมรับทั้งคสช.สปช.กรรมาธิการยกร่างสนช.และครม.เลยหรือเปล่า
ใช่
และควรที่จะจบแล้วให้ทุกอย่างเข้าสู่โหมดเลยไหม
ก็เข้าสู่การเลือกตั้งเลยไหม
หรือจะเอาตามรถแมพเลยไม่ได้ มันต้องมีการร่างขึ้นมาใหม่อะแล้วก็ผ่านกระบวนการแล้วค่อยมาทำประชามติเสร็จปุ๊บพอประชาชนตะโกนครั้งที่สองบอกฉันไม่เอา
อืม
แล้วก็ค่อยไปหยิบยกเอารัฐธรรมนูญฉบับไหนมาบังคับใช้อย่างเงี้ยเหรอคะ
หรือว่าตัดขั้นตอนไหมหลังจากที่ถ้าประชามติไม่ผ่านโดยประชาชนแล้วเนี่ยก็จะต้องมาเริ่มกระบวนการอะไรกันใหม่แต่ไอ้ขั้นตอนที่จะต้องมาเริ่มกระบวนการอะไรกันใหม่แล้วก็มาทำประชามติกันอีกรอบหนึ่งเนี่ยก็ตัดกระบวนการนี้ทิ้งไปแล้วก็หยิบรัฐธรรมนูญฉบับใดฉบับหนึ่งมาใช้เลยหรือไม่ก็เข้าสู่กลไกแห่งการเลือกตั้งไปเลย
นี่ไงดิฉันถึงได้ตั้งคำถามไงว่าไอ้คำว่าประชาชนตัดสินเนี่ยจะดูกันที่ตรงไหนเพราะว่าถ้าตามรถแมพเนี่ยมันหลายรอบไงกว่าจะรู้ว่าประชาชนตัดสินอ่ะ
นั่นแหละ ใช่ หลายขยัก
มันก็เลยทำให้อดคิดไม่ได้อะค่ะว่ามันไม่เป็นการ
ทีนี้ ค่ะ
เสพอำนาจหรือว่าต่อท่ออำนาจยังไง
นั่นแหละนะคะทีนี้มาดูอีกคนหนึ่งค่ะเป็นอดีตนายทหารคนสนิทของพลเอกเปรมที่ทำให้หลายคนคิดว่าโอ้นี่คือการปลุกม็อบชนม็อบหรือเปล่า
อืม
เพราะอย่างที่ดิฉันได้พูดตั้งแต่ต้นนะคะถ้าแปลเจตนารมณ์ของพันตำรวจโททักษิณที่บอกว่าถ้าร่างรัฐธรรมนูญไม่เป็นไปตามหลักการก็เหมือนลักษณะก็ไม่รับก็คำว่าไม่รับอาจจะหมายถึงการลงประชามติแล้วคว่ำร่างนี้ไปแต่ในมุมของทางด้านของพลเรือเอกพระจุลตามประทีปเนี่ยค่ะซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกสปช.นะคะแล้วก็เป็นอดีตนายทหารคนสนิทของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษได้พูดถึงกรณีที่พันตำรวจโททักษิณออกมาโจมตีการทำงานของรัฐบาลและก็คสช.รวมถึงปลุกระดมประชาชนให้ต่อต้านร่างรัฐธรรมนูญพลเรือเอกพระจุลบอกค่ะว่าเป็นเรื่องที่ต้องต่อสู้กันไปถ้ามีข้อขัดแย้งภายในบ้านเมืองหากเกิดม็อบจากเครือข่ายทักษิณขึ้นมาอีกพวกเราก็ต้องออกไปสู้ ว่าแบบนั้นเลยนะคะดิฉันอ่านย้ำให้ฟังอีกก็แล้วกันค่ะพลเรือเอกพระจุลบอกว่า เป็นเรื่องที่ต้องสู้กันต่อไปถ้ามีข้อขัดแย้งภายในบ้านเมืองหากเกิดม็อบจากเครือข่ายทักษิณขึ้นมาอีกพวกเราก็ต้องออกไปสู้จะปล่อยให้บ้านเมืองกลับไปเป็นแบบเดิมทำไม่ได้ และบอกต่อนะคะว่าเรื่องการบริหารประเทศต้องแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้องชาวบ้านและปัญหาจากร่างรัฐธรรมนูญก็ต้องไปถามรัฐบาลเขามีหน้าที่รับผิดชอบเรื่องนี้ต้องแก้ไขกันแต่หากเหตุการณ์การเมืองกลับเข้าสู่ความขัดแย้งอย่างไรมีอะไรเกิดขึ้นถึงเวลาต้องออกมาสู้ ตัวผมและผู้คนอีกเยอะแยะต้องการไปจัดการ ต้องไปจัดการ นอกจากนี้ต้องไปถามรัฐบาลด้วยจะทำอย่างไรกับพันตำรวจโททักษิณผมว่าประชาชนส่วนใหญ่เกิดความเข้าใจตรงกันแล้วนะ เวลาทำให้รู้เรื่องกระจ่างขึ้นเรื่อยๆใครผิดใครถูกนี่คือสิ่งที่พลเรือเอกพระจุลได้มีการแสดงความเห็นนะคะ 1. ตั้งคำถามไปยังรัฐบาล ว่า จะทำยังไงกับกรณีที่พันตำรวจโททักษิณออกมาพูดแบบนี้ แล้วก็บอกว่าถ้ามีการปลุกประชาชนออกมาต้านเนี่ย มีการขัดแย้งมีม็อบอะไรขึ้นมาก็บอกเลยว่าก็จะออกมาสู้ก็คือม็อบชนม็อบนั่นแหละค่ะ ทีนี้เนี่ยดิฉันก็เลยแปลเจตนาว่าอู้ทำไมมันไปไกลขนาดนั้นที่ไปส่องความคิดของสมาชิกสปช.อีกท่านหนึ่งซึ่งเป็นประธานกรรมาธิการปฏิรูปการเมืองก็คือนายสมบัติธำรงธัญวงศ์นะคะ ก็บอกว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณของนายใหญ่ ให้มายังพรรคเพื่อไทยสั่งการมาแบบนี้เนี่ยดูแลโอกาสที่ร่างรัฐธรรมนูญจะผ่านในการทำประชามติเนี่ยไม่ได้แน่นอน นี่คือมุมมองของนายสมบัตินะคะคือสปช.เหมือนกันแต่มองต่างมุมทางด้านของพลเรือเอกพระจุลก็บอกถ้ามีม็อบก็จะออกมาชนม็อบลักษณะความหมายคือแบบนั้นนะคะแต่ว่าทางด้านของอาจารย์สมบัติเนี่ยก็คือนายสมบัติเนี่ยก็บอกว่าดูแล้วล่ะอ่านว่ามันเป็นการส่งสัญญาณไปยังพรรคเพื่อไทย ว่าปลุกให้คนไม่เอาร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้คือมองคนละมุมเลยค่ะ
ก็วิเคราะห์กันไป
มุมหนึ่งคือไม่เอาร่างรัฐธรรมนูญก็คือมาโหวตคว่ำ วันออกเสียงประชามติแต่มุมนี้เนี่ยบอกนี่มันคือการปลุกระดมม็อบ
โอ้
โอ
ก็คิดกัน้ไปคิ
ไปไกลอะค่ะ
ดไปได้ ไปไกลมากด้วย
ไปไกลเพราะสถานการณ์แบบนี้เป็นสถานการณ์พิเศษนะคะอย่างที่เราเข้าใจกันการจะเอาม็อบออกมานี่มันเป็นสิ่งที่ทำได้ยากแล้วประชาชนในตอนนี้เหมือนเขาก็เฝ้าสังเกตการณ์กันดูว่าการทำงานของรัฐบาลในตอนนี้มันเป็นไปในลักษณะแบบไหนยังไง ม็อบชนม็อบ
แปลกดีนะคะดิฉันว่าบรรยากาศคือหลังจากที่ 248 สสเนี่ยรอดพ้นจากการถูกถอดถอน
เออ
มันน่าจะคูลดาวน์แล้วมันน่าจะเย็นลงมันน่าจะดูใกล้เคียงกับความปรองดองมากขึ้นจู่ๆก็มีคนปล่อยคลิปออกมา
ใช่
ก็แน่นอนว่าบางท่านบางคนที่เป็นห่วงบรรยากาศประเทศกลัวจะมีม็อบก็อดไม่ได้ที่จะต้องออกมาให้สัมภาษณ์ถึงคลิปหรือว่ากระแสดังกล่าวก็แทนที่จะเงียบๆบรรยากาศจะดีๆกันอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
มันก็เลยพยายามจะจุดไฟมาปะทุกันขึ้นมาอีกเป็นซะแบบนี้
ก็ว่ากันในเรื่องของกระแสในตอนนี้นี่นะคะที่มาแรงหลังจากที่คลิปของอดีตนายกพันตำรวจทักษิณที่ถูกปล่อยออกมานี่แหละมันก็เป็นข่าวเป็นคราวกันมาต่อเนื่องกันมา2วันติดๆกันแล้วนะคะทีนี้มาดูเจ้าตัวผู้ที่จะถูกถอดยศนี่แหละค่ะมันก็เป็นประเด็นกันมาก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะว่า ชัดเจนแล้วนะคะว่ามติของกระทรวงยุติธรรมออกมาที่ได้มีการเรียกประชุม3ฝ่ายสามารถที่จะถอดยศได้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นข้าราชการณปัจจุบันนี้อยู่นี่นะคะในมุมนี้ค่ะทางด้านของนายวิษณุเครืองามนะคะรองนายกรัฐมนตรีก็ได้ออกมาชี้แจงถึงขั้นตอนของการเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะคะอันนี้เป็นดาบที่2นะที่ก่อนหน้านี้ได้มีการไปสอบถามท่านนายกว่าจะ ริบเครื่องราชคืนหรือไม่เนี่ยนะคะคุณวิษณุค่ะตัวแทนของรัฐบาลนะคะก็ออกมาพูดในกรณีนี้นะคะว่าพันตำรวจโททักษิณอดีตนายกเนี่ยในการเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์สามารถทำได้ถึง2ขั้นตอนก็คือ1สำนักงานตำรวจแห่งชาติทำเรื่องมาถึงเลขาธิการคณะรัฐมนตรีให้ดำเนินการจากนั้นนำเสนอนายกแล้วกราบบังคมทูล ขั้นตอนที่2นะคะสำนักนายกเป็นต้นเรื่องเพราะว่าเครื่องราชอิสริยาภรณ์บางตระกูลบางสายไม่เกี่ยวกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็เข้าใจว่าสมัยพันตำรวจโททักษิณอยู่ในราชการตำรวจสั้นน่าจะยังไม่ได้เครื่องราชอิสริยาภรณ์มากนัก ส่วนสำนักนายกจะตั้งเรื่องได้อย่างไรสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องแจ้งมานะคะโดยยืนยันว่าพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติแล้วก็ระเบียบของตำรวจไม่ได้ขัดกันในเรื่องของการถอดยศและพระราชบัญญัติแห่งชาติไม่ได้บอกว่าจะทำกับคนที่ออกราชการไม่ได้นะคะก็ได้ออกมาชี้แจงถึง2ขั้นตอนนะคะในการเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์สำหรับพันตำรวจโททักษิณซึ่งเขาก็มองว่า คุณทักษิณเนี่ย ก็เป็นสมัยพันตำรวจโทเนี่ยอยู่ในระยะข้าราชการตำรวจเนี่ยไม่นานก็น่าจะยังไม่ได้เครื่องราชอิสริยาภรณ์อะไรเนี่ยมากนักนะคะก็ยืนยันว่าพรบตำรวจไม่ได้ห้ามถอดยศคนนอกราชการเขาก็สามารถที่จะถอดได้
มองต่างมุ
คือยึดได้
มกับทางด้านของพลตำรวจเอกวิรุณนะคะที่บอกว่าไอ้นอกราชการน่ะได้แต่ต้องดูว่าความผิดของเขาอ่ะทำณขณะที่อยู่ในราชการหรือเปล่าแบบนั้นอาจทำได้แต่นี่เนี่ยเขาออกมาตั้งแต่ยศเป็นคือถ้าเทียบก็คือรองผู้กำกับอ่ะ ซึ่งมันนานมากแล้วแล้วก็ความผิดก็เกิดขึ้นหลังจากที่
ไม่ได้เข้าเล่นการเมือง
เป็นการเมืองตอนนั้นเป็นนายกไง
คือไม่ได้เป็นตำรวจไม่ได้เป็นอ่า
ไม่ได้เป็นตำรวจคือลาออกจากตำรวจนานมากแล้วอะนะก็ว่ากันไปแล้วค่ะดูกันไปจะทำได้กันถึงอกถึงใจกันขนาดไหน
อ่า
เอา step แรกก่อนเอาดาบแรกให้ได้ก่อน
สำหรับคนที่เชียร์อยู่นะ
เรื่อง
ค่ะ
คือถอดยศ
ถอดยศก่อน
แล้วค่อยมาในดาบสอง
เครื่องราชเนี่ยเราค่อยมาว่ากันนะ
นี่วันที่ 17 แล้วนะคะทางด้านของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงบางทีท่านอาจจะบอกนึกว่าวันนี้29 กันยา
อีก 13 วันนับถอยหลังนะคะ
อ่ะพักกันก่อนค่ะช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาติดตามประเด็นเรื่องข้อเสนอของคณะกรรมการยุทธศาสตร์ปรองดองแห่งชาติรวมไปถึงเรื่องของรัฐบาลปรองดองด้วยนะคะพักกันครู่เดียวค่ะ